เลยนะฮะไม่ใช่แค่ของบ้านกูแต่วันนี้พี่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะ
สวัสดีไก่ใต้น้ำ
ยังไม่ถึงด้วยเท่าไหร่นี่หว่ายัง
เมนูช่องเทอตามกีครับ
น่าจะพ้นประโยชน์หรอวะ
เบิกเนี่ยเบิกของอะไรไม่ได้นะเรา
หมักเครื่องตามใจชอบ ไก่ใต้น้ำเหรอ กินไม่เบื่อไก่ใต้น้ำเชฟนายก็จัดให้ฮะ
เรือ
ดูน่องก่อนใหญ่อะ เหนียวจนเคียงเกือบแตกอะ
น่องขนาดนี้ตัวไก่จะขนาดไหน
สู้ฟันนั่นแหละเอาออกดู เลย หม้อไม่น่าทำงานเลยครับ
ปิ้ง
น้ำที่หนึ่งฮะ
เกี่ยวกับเปรี้ยวๆได้ไหม
พี่ต้องชิมมะขามก่อนอ่ะ
ขนอโรย
สองก้อนเลยนะ
ไม่ หวานเจี๊ยบ สุกแล้วนะ ข้าวสวยร้อน
กูใช้คำว่ากรุณาหามาคืน ก็ไม่ได้เอาไป ก็วันนั้นมึงยืมกูไปชาร์จ
อันนี้แหละของพี่
ที่บนประตูสิบสอง
คนอีกนะ
ลืมที่ไหนไม่ลืม
ไม่เอาไปนี่นะ
ๆอืม อืม
โทษทีนะหน้าตาของมันไม่ได้เป็นแบบนี้แน่ๆแล้วคือตอนที่ดูไปใช่ป่ะพี่มีความรู้สึก
เอา
อืม
ว่าเฮ้ยนี่คือประเทศไทยเมื่อห้าสิบปีที่แล้วแล้วเปล่าวะ
อืม
เลยนะฮะไม่ใช่แค่ของบ้านกูแต่วันนี้พี่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะ
เมื่อวานแกได้ติดลมไหมเมื่อวาน
ไปกินชัวร์